สิบ
เก้ายี่สิบ
ใช่ป่ะ
นี่ถูกแล้ว
นี่ไง
ยี่สิบยี่สิบสี่
นั่งได้หมดอ่ะจริง
แล้วก็สิบเก้า เนี่ยสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสี่เนี่ย
สี่
นี่เนี่ยนั่งได้เลย
สี่ใช่ไหม
อ่าเนี่ยเนี่ยสิบเก้ายี่สิบแล้วยี่สิบสี่อันนี้ เออนั่งได้เลย ไปนั่งริมหน้าต่างอีก เอาเป่าไว้ข้างบนป่ะ
ๆเออ
น้องน้องมาบ้านเลยเหรอน้องเลย
ทำไมอ่ะ
เออ เอาแล้วแต่เธอ
แล้วแต่เถอะเออแล้วแต่เถอะ เอาแล้วแต่เถอะ เอาวะ <laughs> ยกไหวปะ เอาแล้วแต่เถอะ
เดี๋ยวเราลงอุดรแล้วก็เอากระเป๋าลงไปเช็คเหมือนเดิม เอ้ยไม่ใช่อุดรหนองคาย <laughs> เดี๋ยวขึ้นกลับมานั่งที่เดิมไปลงอุดร แล้วเราค่อยไปต่อเครื่องบินกัน โอเค กำลังจะสั่นถึงสถานีอุดร ตรงเวลาเป๊ะ
โปรดทราบที่นี่สถานีอุดรธานี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
โอ้เป้
Attention please.
วัยรุ่นยืนรอเป็นแผงเลย
Welcome to Udon Thani Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates your choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
ล้อ สนามบินกี่บาทนะ
Airport airport พี่เจ้า
กี่บาทนะ
ร้อยสิบแพงไว้
เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบแพงไว้
เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบตามราคาป้าย
ร้อยห้าสิบใช่ไหม <laughs> โอเคร้อยห้าสิบไปขึ้นเชลซี
มั่วซั่วไปเรื่อยกู
โอเค
พูดเล่นไปรู้หรอก
ขา ขาขาออกในประเทศ
ครับ
ขาออกในประเทศ
แสน เออก็ราคาเดียวกัน
เดี๋ยวก่อนจำได้ว่าเราเคยไปกับย่านะ
ใช่เราเคยมากับย่าไง
ลุงโอนได้ป่ะ ไม่นะ ไม่รับนะ
<laughs>
ลุงไม่รับโอนด้วย
มีพอไม่ใช่เหรอ
ลุงไม่รับโอนเฉยเลยอ่ะ
ร้อยห้าสิบพออยู่
น้าไม่ยอมรับเงินโอนจากเรา
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พอดีน่ะ
ร้อยห้าสิบครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ติดไม้ติดมือมาด้วย
เนี่ยทิปพันหนึ่ง
อีกคน ไป นี่ไงการบินไทยยังไม่เปิด
กี่ปีอ่ะ ปล่อยเขาก่อนเรามาเดิน